ครับกี้แบตหมดครับมาลุยต่อครับ
อ่าแล้วเข้าไปนครต้นมันจะมีแค่
เปลี่ยนแบตแล้ว
Test หนึ่งสองสาม test test หนึ่งสองสาม
ในโรงเรียนบ้านบึงครับ
อ๋อโรงเรียนบ้านบึง
อันนี้ของสมาคม
อ่า ไปอ่ะ
ผมทำโต๊ะ
ขอสวัสดี
ทำโต๊ะ
วันที่เท่าไหร่เนี่ยบ้านบึง
บ้านบึงวันที่ครับนะ ผมจำวันไม่ได้แล้ว
สี่ห้าไหม
สี่ห้ามันลงสีครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
Test หนึ่งสองสาม ขอสวัสดีนะครับทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมตลาดนัด
สิบเจ็ดสิบแปด
เหลือตัวเดียวพอ
เดี๋ยวโทรมาบอก
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวโทรมาบอกผมแล้วกัน
แล้วก็เหรียญคณาจารย์
เพราะว่ามัน
นะครับ
ตอนนี้เลยได้ไหมว่า
เดี๋ยวงานของผมมันหลายงานไงอาทิตย์หน้าผมลงสี
ชลบุรีของเราในวันนี้นะครับคุณอาภาท่านนะครับสำหรับทุกท่านที่นิยมการสะสมพระเครื่องนะครับ เป็นกิจกรรม ท่านได้นำเอาพระเครื่องพระบูชานะครับเหรียญคณาจารย์ ความถูกต้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประกวด กิจกรรมของตลาดนัดพระเครื่องนะครับของเราจะมีอยู่สอง ส่วน
เดี๋ยวสักครู่นะครับรู้สึกว่าเสียงมันจะขาดขาดหายหายเดี๋ยวดูวอลเล็ตนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ทางด้าน เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงนะดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงท่านเจ้าของรถเชฟโรเล็กหมายเลขทะเบียนสามกไก่ลจุฬาสามเจ็ดเจ็ดเก้ากรุงเทพมหานครสามกไก่ลจุฬาสามเจ็ดเจ็ดเก้ากรุงเทพมหานครช่วยไปขยับรถให้ด้วยครับ
ได้นะครับได้นะครับ
สามเจ็ดเจ็ดเก้ารถเราดีกว่าเฮ้ย
ทีมทีมสำนักการศึกษาเชิญด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับทีมสำนักการศึกษามาด้านนี้เลย ด้านในเต็นท์ที่ ติดกับที่จำหน่ายอาหารทั้งหมดเลยทุกคนเลยครับ
เรามันเจ็ดเจ็ดสามเก้านั่นเจ็ดเจ็ด ไปเรื่อยแล้ว หาเรื่องคือการจับ
ซื้อสบายใจได้นะ
ไม่ต้องกลัว
เก๊นะผม
ไม่มีร้านนี้ไม่มีเก๊
ประกันออโต้หมด
พระไม่เก๊ ไม่กลัว
คุณแก้วชลบุรี คุณแก้วชลบุรี ฮะเรามีทีมงานไหม ช่วยเคลียร์โต๊ะนะบริเวณตรงด้านหน้าศูนย์อาหารกันนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะปรับเปลี่ยนนะการเปิดงานมาเป็นบริเวณนี้เนื่องจากว่าด้านหน้านั้น เครื่องเสียงนะฮะมันไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวทางด้านประธานในพิธี นะกล่าวขึ้นมาแล้วมันจะไม่รู้เรื่อง นะครับ นะช่วยนะเจ้าหน้าที่ฮะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องโต๊ะนะช่วยช่วยมาขยับเขยื้อนโต๊ะตรงนี้หน่อยนะครับจัดพื้นที่ใหม่สักนิดหนึ่ง นะ
ส่วนมากผมจะเล่นร้อยปี เอาหมื่นห้าร้อยไอ้นี่ก็ต้องต้องยืดอย่างเดียวไม่ยืดก็ จบ ยืดต้องสวยอีก มันมันมันเล่นกันแบบนี้พี่เราเราไม่ได้เป็นคนบังคับนะเขาเล่นยังไงเราก็ต้องเล่นตามเขา
ตายไปได้ไง
โอ้แต่ถ้าพี่พี่ยังสู้ต่ออาจจะฟื้นได้นะเพราะตอนนี้ไม่ทันนะระยองก่อนระยองก่อน อันนี้ซื้อมาจริงๆพวกนี้มันก็มีมีตัวซื้ออยู่เขาเล่นพวกร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปีแต่ผมมันเล่นร้อยปีอ่ะเลยไม่ค่อยอยากจะซื้อ เพราะพวกนี้มันจะอยู่ประมาณ พันสองพันห้า ถ้าปกล่ำเลยอ่ะขายได้ห้าพัน ราคานี้ก็ซื้อมาจาก
นี่นี่นี่ตรงนี้เห็นเห็นมีไม้กวาดอยู่อันไม้กวาดไม้กวาดใครเนี่ย ใครเจ้าโอ๋ไม้กวาดใครวะเนี่ย เอาเอาเอาของเจ๊แดงไปยึดก่อน
ไหนๆมาแล้ว เท้าแตะน้ำน้ำทะเลหน่อยดิ
อ่ะ ทีมงานแก้วชลบุรีอยู่ไหน อ่ะเก็บกวาดบริเวณตรงนี้นิดนึง อ่ะคุณขวัญครับคุณขวัญอยู่ไหนครับเรียนเชิญคุณขวัญครับ นะฮะตรงบริเวณนะร้านค้าอาหารตรงนี้นะครับ เรากำลังจะจัดเป็นสถานที่เปิดงานครับ นะเนื่องจากบริเวณด้านหน้านั้นนะฮะเรียกว่าเสียง ไมโครโฟนลอยของเราไปไม่ถึง นะจึงต้องปรับเปลี่ยน นะครับตรงนี้ เรียนเชิญคุณขวัญนะเอาคุณขวัญมาแล้วเนาะโอเค นะเดี๋ยวเราก็เคลียร์พื้นที่เก็บกวาดสักแป๊บหนึ่ง นะครับก่อนที่ นะท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองชลบุรีนะท่านองค์อาจประเสริฐจิตจะเดินทางและเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้มาถึง นะฮะ เราก็ต้องเตรียมพื้นที่สถานการณ์พื้นที่ของเราให้เรียบร้อย นะเพียบพร้อมไปด้วยนะทั้งเครื่องเสียงและไมโครโฟนก็ตรวจเช็คกันให้ดี นะครับเพราะว่ากิจกรรมงานวิ่งควายนะเป็นประเพณีที่ยาวนาน อย่างที่นำเรียนไป นะครับแล้วก็มาประจวบกับกิจกรรมงานประกวดพระเครื่อง นะซึ่งมาร่วมด้วยช่วยกันถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม นะให้สืบทอดกันไปทั้งสองพิธีกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีการวิ่งควายหรือว่าพิธีงานประกวดพระเครื่อง นะก็ถือว่าเป็นมรดกไทยมรดกโลกได้เลย นะเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนคนเก่าก่อนของเราได้ริเริ่มนะสร้างกันมานะตรงนี้ นะก็นำเรียน นะประมาณสัก เก้าโมงกว่าๆนะครับ เก้าโมงกว่าๆเอาขอถุงดำด้วยเจ้าหน้าที่มีถุงดำไหม เจ้าหน้าที่มีถุงดำไหมมีถุงดำไหม สวัสดีครับ ไก่ย่างบางตาลจะหมดแล้ว เออย่างกันไม่ทันแล้ววันนี้ เอามาพันกว่าไม้เหลือประมาณสิบกว่าไม้ ถ้าใครจะเหมาใครจะกินมาได้เลย นะข้าวเหนียวก็นึ่งกันสดสดร้อนๆอุ่นๆนุ่มๆข้าวเหนียวเคี่ยวงู เออเว้ย ครับช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องนะแผงจรยุทธสัญจรพี่น้องสังคมวงการพระเครื่อง นะอาจจะไม่สะดวกสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้เราจะเคลียร์พื้นที่ บริเวณนะโซนร้านค้า นะแล้วก็ นะด้านนี้นะครับตรงที่มีพี่น้องแผงจรยุทธสัญจรอยู่ นะขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะเราจะทำการเปิดกิจกรรมงาน
นี่กี่บาท
มหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังขึ้น
นี่กี่บาท
อันนี้เก้าร้อย
นะเราจะทำการเปิดกิจกรรมนะงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังนะครับนะโดยได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรี องค์อาจประสิทธิ์จิตนะประเสริฐจิตนะองค์อาจประเสริฐจิตเทศมนตรีเมืองชลบุรีของเรา นะครับนายกเทศมนตรี นะเทศบาลเมืองชลบุรีนะ ซึ่งนะท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะแล้วก็ชื่นชอบอนุรักษ์พระเครื่องด้วยนะเพราะว่ากิจกรรมนะประกวดพระเครื่องงานวิ่งควายนี่เรียกว่าสอดคล้องกันได้ดีนะถือเป็นมรดกภูมิปัญญาของบรรพชนเรา นะ ครับก็อีกสักครู่หนึ่งเพราะฉะนั้นบริเวณนะตอนนี้อาจจะเรียกว่าดูคับคั่งเพราะคณะทีมบริหารของเทศบาลเมืองชลบุรีของเรานะ เดินทางมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากนะผู้ที่สวมชุดนะเสื้อสีเหลืองมดงานเนี่ยสีเหลือง
ลดได้กี่บาทเลยพี่ ลดได้กี่บาท
นะที่ท่านเห็นอยู่
มีกองเท่าไหร่
นะที่ท่านเห็นอยู่ นะครับ
ร้อยอ่ะ
ทีมงานที่ใส่เสื้อสีเหลือง นะฮะใส่เสื้อนะสีเหลืองมดงานใจถึงกันเนี่ยมารวมกันตรงจุดโซนอาหาร นะฮะบริเวณนี้ท่านเห็นนะ
ขอเจ็ดร้อยได้ป่ะได้ไหม
ครับทีมงานผู้บริหารด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณประเก่าอิสซี่แก้วชลบุรี นะฮะทีมงานนะที่จัดกิจกรรมงานประกวดพระเครื่องก็เรียนเชิญด้วย นะครับเพราะในเวลาอีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะเปิดกิจกรรมงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังทั่วประเทศนะในโอกาสอันดีครั้งนี้นะครับเพราะว่าได้มีโอกาสมาร่วมกับงานนะประเพณีวิ่งควายชลบุรีของเรานะตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ขออนุญาตนะครับนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะครับมหกรรมประกวดพระเครื่องนะครับในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี
ขอบคุณครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งเทศบาลเมืองชลบุรีของเรานะครับร่วมกับทางจังหวัดชลบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับได้จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆ
ใช่หลวงปู่ทวดวัดม่วง สวยเลยครับสภาพลมดำ
ให้ สมาชิกนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับสะสมพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์นะครับวันนี้เราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนำพระเครื่องนะครับมาเช็คนะครับความถูกต้องนะครับ
อันนี้นอกสายหน่อย
นะ
ขอดูดิถูกใจ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการสะสมของนักสะสมพระเครื่องต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางเทศบาลเมืองชลบุรีของเรานะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะ
นี่มีประสบการณ์นะครับ
จัดกิจกรรมให้ครอบคลุมหลายๆประเด็นหลายๆกิจกรรมนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่มีความชื่นชอบนะครับในการสะสมพระเครื่องนะครับได้มารวมตัวกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนำพระดีๆนะครับมาโชว์นะครับมาให้หลายๆท่านได้รับชมกันถือว่าเป็นบุญตาของพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับที่มีกิจกรรมดีๆนี้นะครับด้วยการสนับสนุนผลักดันนะครับของท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านคณะผู้บริหารตลอดจนท่านสมาชิกสภาและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกทุกท่านนะครับรวมทั้งชมรมตลาดนัดพระเครื่องนะครับที่วันนี้ยกทีมนะครับนำพระเครื่องจากทุกทั่วทุกทิศไทยนะครับมาจัดแสดงไว้ตรงนี้ให้ทุกท่านได้มารับชมนะครับและก็นำพระที่ท่านสะสมนะครับมาตรวจเช็คความถูกต้องนะครับก็ถือว่าเป็นมหกรรมพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเรานะครับ
ให้แฟนห้อย
และในโอกาสนี้นะครับก็ผมใคร่ขออนุญาตนะครับแนะนำผู้บริหารเทศบาลเมืองชลบุรีแล้วก็ท่านสมาชิกสภาที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับกับสมาชิกพระเครื่อง ในวันนี้นะครับในการมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ซึ่งเป็นกิจกรรมในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมขออนุญาตนะครับแนะนำท่านแรกนะครับ นายองค์อาจประเสริฐจิตนะครับนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีครับ
ปีที่แล้วอ่ะลูกป้าลูกป้าลูกป้าพี่บีอะแฟนอ่ะ เตะอย่างเงี้ยเตะที่สนามกรุงเทพน้องตายเลยน้องก็ปั๊มขึ้น
นางสาวจันทรประวัติงามครับรองนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีครับ นายมนูศักดิ์นะครับสุวนันท์ธนกุลนะครับประธานสภาเทศบาลเมืองชลบุรีขอขอขออภัยนะครับท่านชูศักดิ์นะครับ นางสุภักดิ์
หายากนะพี่เนี่ยโคตรสมบูรณ์เลยนะ
พลพานนะครับรองประธานสภาเทศบาลครับ
ก็ให้เขาไปทั้งอย่างนั้นเลย
นายอภิโชคทรัพย์ทวีพงศ์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ
เอาให้เดี๋ยวนะพี่
นายกิติพงศ์ชอบธรรมครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ นายอภิชาติสิทธิโชคสกุลครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ นายสุพัฒน์ภูลวิธีครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ นายอภิชาติ วิปุลวงศ์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ นายภูพัฒน์ สิริวณีรัตน์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ
ปีนึงกำลังมาปีนี้ก่อน ปีหนึ่งหนึ่งกำลังมารอก่อนพรุ่งนี้
ได้ครับพี่
ไอ้ไหวป่ะปีหนึ่งหนึ่งก็เล่นเท่าไหร่วะตอนนี้ถ้าหนึ่งหนึ่ง
นายสำเริงนพเก้าครับสมาชิก
สามพันสี่พันพี่
เหรอ
สภาเทศบาลครับ
ได้ครับพี่
พรุ่งนี้มาแน่นอนโต๊ะนี้เลยนะ
ได้เลยพี่เอาเลยครับขอบคุณครับ
นายละเรศอารันสิริครับสมาชิกเทศบาลครับ นายพลชิตอิสนานุวัฒน์ครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ นายอภินันท์ประวัติงามครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ และนายจำนง ปัญจศิริครับสมาชิกสภาเทศบาลครับและก็มีแขกผู้เกียรติหลายท่านนะครับผู้ใหญ่ในเทศบาลเมืองชลบุรีเรานะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับพิธีเปิดมหกรรมประกวดพระเครื่องในวันนี้และก็หัวหน้าส่วนราชการครับ ท่าน โอเคครับนะครับสำนักการศึกษาของเรานะครับในฐานะผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมตามโครงการประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมได้ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีนะครับประธานในพิธีได้กล่าวเปิด มหกรรมประกวดพระเครื่องในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกด้วยนะครับด้านหลังท่านนายกนะครับ ขอขออภัย <laughs> ตายแล้ว ช่วงนี้นะครับขอทุกท่านเข้าสู่พิธีการ นะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้นะครับ ตรวจเช็คพระเครื่องพระบูชาเหรียญอาจารย์ของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักสะสม
ขวดวัดม่วงอีกแล้ว
นะครับ รวมทั้งแผงพระเครื่อง ที่มาจาก ทุกทิศทั่วไทยนะครับที่มาร่วมสร้างบรรยากาศในมหกรรมประกวดพระเครื่องเราในวันนี้และก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมกิจกรรมเรานะครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาเทศบาล ท่านรองประธาน
นี้กี่บาท
สภาเทศบาลท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรีทั้งสามเขตท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านพรประวัติงาม หัวหน้าส่วนการงานพนักงานทุกท่านนะครับ ตลอดจน คณะกรรมการ ทำงานมหกรรมพระเครื่อง
ห้าร้อยได้หรอ
พระบูชาเหรียญคณาจารย์ต่างๆในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งนี้เป็นครั้งที่
หกร้อย
หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับซึ่งจะเริ่มจัดการสองวันวันนี้เป็นวันศุกร์ดิบก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นวันศุกร์ดิบไฮไลท์ของเราก็จะไปอยู่ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก็เป็นการประกวดพระนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการที่ร่วมจัดงานในวันนี้ ยกตัวอย่างเช่นชมรมพระเครื่องเมืองสยาม และ ซุ้มพระต่างๆในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติผม และคณะ มาร่วมเปิดงาน ในมหกรรมพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์ต่างๆในวันนี้ ก็อยากจะฝากไว้ว่างานประจำปีวิ่งควายของเราเนี่ยมีทุกปีนะครับแล้วก็จะจัดให้ มีการประกวดพระแบบนี้ กันอีกต่อต่อตลอดไปซึ่งวันนี้เป็นบรรยากาศที่ ใช้คำว่า พระพุทธคุณมาทำพรมน้ำมนต์ให้เราตั้งแต่เช้า
ให้หลวงปู่ทวดวัดม่วงอีกแล้วครับอันนี้กะไร
แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อเพราะถือว่านั้นเป็นพรมจากพระพุทธเจ้า
เป็นกรรมการนะครับ
นะครับยังไงก็ ขอให้พวกเรา
เอ่อราคา
ที่จะเป็นทั้งผู้ค้า
เขาเปิดไว้แปดร้อยต่อ
และผู้ที่เอาพระมาดูขอให้สมหวังทุกท่านนะครับ
ได้หกร้อยครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็หลักพันขึ้นนะครับ
ก็ท้ายนี้ ผมและคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนการงานก็ขอให้คณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้จงประสบแต่
สองพันกว่า อันนี้ อันนี้เก็บได้
ตามวัตถุประสงค์
หลักร้อย
ทุกประการนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้รวมทั้งตัวผมด้วยจงเฮงๆรวยๆครับ
ครับก็ขอบพระคุณครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรีท่านองอาจประเสริฐจิตนะครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับของทีมงานนะครับเขาบอกว่าพิธีการอิงหลักธรรมที่ล้ำค่าภูมิปัญญาบรรพชนคนเก่าก่อนต้องอาศัยคนรู้ดีพิธีกรจัดขั้นตอนดูเด่นเป็นทางการงานทุกงานจะดูดีพิธีสวยผู้อำนวยคือเจ้าภาพทราบเหตุผลจะสื่อสารอย่างไรในงานตนต้องพึ่งคนรู้ดีพิธีกรขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับ
มันขายร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไปแล้วเหรอ